รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บ
Traveling with Science
Traveling with Science ครับผมเป็นรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้ว่าวิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบๆตัวเราครับ
ใช่แล้วค่ะ น้องท็อปวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กันที่ตลาด JJ Green ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อวานที่เราไปเที่ยวเดินชมชอบชิมมาแล้ว มันยังไม่เต็มที่ มันยังไม่สะใจ วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาเดินที่นี่อีกครั้งครับ
และที่สำคัญนะคะ วันนี้พี่แพมจะพาน้องท็อปไปชิมอาหารอร่อยๆด้วย
อืม
นี่อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเป็นร้านไหนเดี๋ยวต้องติดตามชมให้ได้นะคะ
ครับผม
Say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now.
ไปแบบ
จริงเหรอ
ดูมีความรู้อ่ะ
มีฮะ อันเท่าไหร่อ่ะ อันเท่าไหร่ครับ พี่ขอดูกระจกหน่อย อ่า นายแพทย์คนต่อ คนไข้คนต่อไป
เหมือนเด็กเนิร์ดมากกว่า
เออ
ทำไม
พี่แพมเดี๋ยวเวลาจะแป๊บนึงนะ
ได้ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อกางเกงก่อน เพื่อนเขาฝากซื้อมา
เอาสีไหนอ่ะ
เออนะ
โทรดิโทรถามดิ
สีอะไรอ่ะ
อ้าว
เอ้า โทรศัพท์ไปไหนอ่ะ
หาย ไม่ได้เอามาหรือเปล่า
เอ้า เฮ้ยเอามาพี่แพม เมื่อกี้ยังกดเล่นอยู่เลย
นี่ก็ไม่รู้แหละก็มันหายไปไหนล่ะ
เฮ้ย หรือว่าอยู่ออฟฟิศ เฮ้ย หรือว่าอยู่ห้อง
โอเค
เฮ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย
งั้นเดี๋ยวค่อยดูวันหลัง เราไปเดินร้านอื่นก่อนก็ได้
โหพี่แพม โหโทรศัพท์หายอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวคิดออกเองแหละว่ามันอยู่ไหนอ่ะขี้ลืมจังเลย
แล้วถ้ามันหายทำไงอ่ะ
ไม่หายหรอกสวย
นี่เหรอ
เออตัวนี้สวย สีเรียบร้อยดีออก เอาปะเอาปะ
เออสวยสวยเอาดีเอาดีเอาดี
150เองอ่ะเอาปะ
เอา
ซื้อเลยซื้อเลยอ่ะ
อ้าว
เป็นไรอ่ะ กระเป๋าตังค์หายอีกแล้วเหรอ
หายอีกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งเจอโทรศัพท์แล้วนี่กระเป๋าตังค์หาย
ขโมยไปเปล่า
ไม่ได้ขโมยเลยทำไมเป็นคนขี้ลืมแบบนี้วันหลังนะ พี่จะต้องพาน้องท็อปมาช้อปปิ้งบ่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการช้อปปิ้งเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งน้องท็อปกำลังจะเป็นโรคอัลไซเมอร์
เฮ้ย รักษาไงอะ
นั่นน่ะดี เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ พี่แพมมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์มาฝากกันด้วยทั้ง การเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็การป้องกันด้วย ไปดูกันนะคะว่าการช้อปปิ้งเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
อ๋อ ตกลงเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
พี่ลืมแล้วใช่ไหมเป็นแล้วใช่ไหม
Don't let me down, down, down.
เกร็ดความรู้เรื่องอัลไซเมอร์ ช้อปปิ้งแก้โรคอัลไซเมอร์ โรคอัลไซเมอร์คุกคามชีวิตคนเรามากขึ้นทุกที แม้จะไม่ได้ทำให้ร่างกายอ่อนแอเหมือนโรคเรื้อรังอื่นๆ แต่ก็มีความรู้สึกว่าน่ากลัว เพราะหลายคนที่เคยเจอจะไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ หลงลืมนู่นนี่ เราสามารถป้องกันโรคนี้ได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการป้องกันโรค เราไปทำความรู้จักกับโรคอัลไซเมอร์กันก่อนเลยค่ะ โรคอัลไซเมอร์เป็นอาการสมองเสื่อมชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อยค่ะ เกิดจากความผิดปกติที่มีผลโดยตรงต่อสมอง ในการควบคุมความรู้สึกและการตอบสนอง รวมถึงการสื่อสารที่สำคัญต่างๆในร่างกาย ซึ่งจะถูกส่งผ่านสมอง โดยมีสารเคมีที่เรียกว่าสารสื่อประสาท เป็นตัวสื่อสาร สารนี้จะช่วยนำคำสั่งจากสมองไปยังอวัยวะเป้าหมาย เพื่อให้เกิดการทำงานขึ้น สำหรับสารสื่อประสาทที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความจำของเรา คือสารอะเซติลโคลีน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสารนี้ช่วยทำให้มนุษย์มีความสามารถในการจำ หากในสมองของเรามีสารชนิดนี้ลดลง ก็จะทำให้เซลล์สมองมีปัญหาในการสื่อสาร และถ้าหากไม่ได้รับการรักษา ผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์จะมีอาการสมองเสื่อมรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะ จนกระทั่งไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันตามปกติได้ โรคนี้ต่างจากอาการสมองเสื่อมที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆ ตรงที่ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ อาการของโรคอัลไซเมอร์แบ่งออกเป็น 3 ช่วงคือ 1. ช่วงเริ่มต้น จะเกิดคราบและการพันกันในสมอง คือของเสียและขยะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ความจำระยะสั้น ความคิดและการวางแผนค่ะ 2. ช่วงกลางของโรค โดยจะมีคราบติดเกาะและเกิดการพันกันยุ่งเหยิงมากขึ้น ตรงสมองบริเวณที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับความจำ การคิดและการวางแผน จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำเนินชีวิต จนส่งผลต่อการเข้าสังคม การทำงาน ผู้ป่วยอาจสับสนด้านเวลาและความต้องการของตนเอง รวมถึงส่งผลกระทบต่อการพูด การทำความเข้าใจกับบทสนทนาผู้อื่น เมื่อมีอาการรุนแรงมากขึ้น อาจจำเพื่อนหรือแม้แต่คนในครอบครัวบางคนไม่ได้ค่ะ 3. อาการของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ขั้นสุดท้าย เปลือกสมองได้ถูกทำลายไปเป็นส่วนใหญ่ สมองหดตัวลงจากการตายของเซลล์สมองจำนวนมาก ผู้ป่วยจะไม่สามารถสื่อสารได้ จำคนที่รักและคนในครอบครัวไม่ได้ รวมถึงไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลยค่ะ การรักษาและป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ดีที่สุด คือการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อะเซติลโคลีนเอสเทอเรส เอนไซม์ที่ย่อยอะเซติลโคลีนสารสื่อประสาทให้มีปริมาณน้อยลงในสมอง และเพิ่มปริมาณสารสื่อประสาทด้วยการฝึกสมอง จึงเป็นวิธีการที่ดีค่ะ เพราะจะช่วยให้สมองเสื่อมช้าลง จึงทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ช้าลง ซึ่งการฝึกสมองที่สามารถทำได้อย่างง่ายดายและสามารถทำได้ทุกคน คือการคิดคำนวณเวลาไปช้อปปิ้ง คำนวณเงินในการช้อปปิ้ง วางแผนการใช้เงินในแต่ละเดือน ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ ทานเมนูใหม่ๆ หรืออาจจะเปลี่ยนลำดับการทำกิจวัตรประจำวัน หากได้คิดและบริหารสมองอยู่บ่อยๆ ก็จะช่วยให้เซลล์สมองและเซลล์ประสาทเชื่อมต่อกันอย่างแข็งแรง รวมถึงสามารถสร้างเซลล์สมองใหม่ๆได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองท็อปรู้แล้วว่าท็อปต้องมาช้อปปิ้งบ่อยๆ เพราะว่าการที่เราคิดวางแผนตลอดเวลาเนี่ย มันสามารถเพิ่มสารสื่อประสาทได้ มันสามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้
ใช่ ไม่ทำให้สมองเสื่อม แถมยังช่วยทำให้เราความจำดีขึ้น แล้วก็พัฒนาสมองอีกด้วย
อืม อย่างนี้ท็อปมาช็อปทุกวันเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะใจเย็นๆค่ะน้องท็อป การช้อปปิ้งที่ดีเนี่ยที่ช่วยทำให้ป้องกันโรคอัลไซเมอร์เนี่ยคือการคิดวางแผน
อ๋อ
วางแผนถึงเงินในกระเป๋าด้วย ถ้าน้องท็อปใช้แบบไม่คิดอย่างนี้นะคะ นอกจากจะไม่ช่วยโรคอัลไซเมอร์แล้วนะคะ ยังทำให้น้องท็อปชีวิตพังได้อีกนะคะ
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่กระเป๋าท็อปแน่นอนกระเป๋าพี่แพมแหละเสื้อ
อะไรอ่ะ
อาจจะเสื้อตัวโน้นอะ
เออ